สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านมาเหมานะพี่นะวันนี้มาแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ของเข้ามาใหม่1ชุดนะฮะใหม่ทั้งชุดเลยนะครับชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่แอดมาได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น LINE แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะครับ LINE แอดมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับผมก็จะแจ้งเตือนผ่าน LINE แอดก่อนเลยนะพี่นะ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันนะพี่นะมีราคาเริ่มต้นที่400กับ500บาทวันนี้เอากันแบบเบาๆกันไปเลยนะครับของเพิ่งได้มาเมื่อเช้านะพี่นะช่วงนี้หาของยากนะครับไม่ค่อยได้วิ่งออกหาของเท่าไหร่นะครับเนาะวันนี้ก็พอดีไปได้มานะครับเนาะนี่ฮะ องค์แรกชิ้นแรกวันนี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับปรับมุมกล้องนิดนึงเนาะพี่ๆจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ องค์แรกชิ้นแรกวันนี้นะครับนะเป็นเหรียญนะฮะ นี่ครับ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับอันนี้ผมไม่เป็นนะฮะอันนี้เหมาได้มาเนาะพี่เนาะก็เขาบอกว่าประมาณนี้นะครับเนาะน่าจะเป็นหลวงพ่อเฮงนะครับก็ดูแล้วเป็นเหรียญเก่านะพี่นะเหรียญเก่านะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆสวยๆคมๆแบบนี้นะครับดูชอบจัดได้นะพี่นะรายการแรกรายการที่1นะครับเอาไป400บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ นี่ฮะ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับองค์นี้ก็คมนะพี่นะนี่ฮะเห็นไหมเม็ดตาติดชัดนะครับเส้นเกษานะพี่นะมีบ่าที่หูเหรียญนะครับ เนี่ยครบเลยนะพี่นะตำหนินะครับ เนื้อหาตามภาพครับพี่นะผ่าสภาพใช้นะครับผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะพี่นะเนี่ย เป็นเหรียญปี03นะครับ รายการที่2นะครับเอาไป400บาทนะพี่นะเอาไป400นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะนี่ครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ผมแยกบล็อกไม่เป็นนะพี่นะผมดูเป็นแต่เหรียญแบบนี้นะฮะคือเขาบอกว่ามีบล็อกคงเคคงคาอะไรเขานี่แหละนะครับเนาะก็ไม่สามารถแยกบล็อกได้นะพี่นะเพราะว่าได้มาแบบนี้พระผ่านการใช้งานมาค่อนข้างจะ เยอะนิดนึงนะครับเนาะก็ศึกเฮี้ยนนะครับเนาะศึกเฮี้ยนเลยนะครับแต่ว่าก็ทำให้พระดูง่ายดีนะครับเนาะนี่ฮะ พอผางไป12นะครับลองดูครับพี่นะชมชอบจัดได้นะครับเอาไป400บาทพอพี่นะฮะเอาไป400นะครับเนาะ รายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับ นี่ครับสายของขลังฮะ ใครชอบสายนี้ใครเก็บสายนี้ใครเล่นสายนี้นะพี่นะจัดได้จัดนะครับ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นสายหลวงพ่อเต๋นะครับเนาะเป็นสายหลวงพ่อเต๋แต่ว่าผมดูเป็นหลวงปู่แย้มนะครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะครับเนาะแต่ว่าหมึกนะฮะที่มีจานเนี่ยจานหน้าเนี่ยจานหน้าจานมือเนี่ยน่าจะเป็นหมึกยุคที่ น่าจะเป็นหลวงพ่อแย้มแล้วนะครับเนาะนี่ฮะ มีลงสีลงชาตินะพี่นะมีทาทองนะครับ อ่ะสายกุมารละกันเนาะใครชอบใครเล่นสายนี้จัดได้จัดนะครับดูชอบจัดได้นะฮะเอาไป400บาทพอพี่นะครับเนาะไม่แน่ใจที่นะครับเอาไป400นะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่5ครับ <coughs> เป็นพระสมเด็จครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะฮะ น่าจะเป็นพระขุนพรหมนะพี่นะเนี่ยมีปั๊มตาวัดสีแดงนะครับ เนื้อหาก็ตามภาพเลยพี่นะฮะเก่าสวยแห้งนะครับนะเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่5นะครับนะเอาไป400บาทนะฮะ เอาไป400นะครับเนาะสวยๆแบบนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับ ชิ้นนี้เป็นพระศิวลีฮะ พระศิวลีนะครับเนาะศิวลี เนื้อเป็นผสมผงพายนะครับมีทาบอลทองนะฮะเนื้อในออกเขียวขาวนะพี่นะด้านหลังมีตามียันหลวงพ่อนะฮะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ฮะมีฝั่งพลอยด้วยนะครับเนาะก็น่าจะเป็นชุดที่ออกวัดบ่อพลอยหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ทราบนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยแล้วพระสภาพดีมากฮะ เนี่ยมันมีรอยปิ้นรอยอะไรนะแต่ก็คิดว่าน่าจะหักน่าจะเขาเรียกน่าจะแบบรอยปิ้นมันน่าจะบิดออกไปแล้วนะครับ บอลทองสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะครับนะรายการที่6นะครับ ดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบดูสนใจจัดได้จัดนะครับเอาไป400บาทฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่7ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญฮะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะวัดเชิงเลนนะครับ เหรียญองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นพวกทองฝาบาทนะพี่นะเป็นทองฝาบาทนะครับซึ่งทำให้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนปีไหนนะพี่เนาะได้มาแบบนี้เลยนะครับได้มา2เหรียญนะปู่ไข่วันนี้นะฮะนี่ครับ ไม่แน่ใจรุ่นนะครับเนาะ เหรียญเป็นห่วงน่าเป็นห่วงเชื่อมนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ตามนี้เลยพี่นะครับนะรายการที่7นะครับลองดูให้พี่เนาะชมชอบยังไงก็จัดไปแล้วกันนะครับเอา400นะครับนะเอาไป400บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับ ชิ้นนี้เป็นพระองค์ค่อนข้างสูงนะครับเนาะเดี๋ยวซูมเอานิดนึงนะครับ เป็นพระลีลานะครับเนาะลีลาข้างเม็ดหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะเนื้อเป็นผงยานะครับมีลงรักนะฮะ กรอบนะครับ เขามาเดิมๆแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมายังไงนะพี่นะเป็นกรอบทองเหลืองนะครับเนี่ย เป็นกรอบทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับมาสภาพนี้เลยนะพี่นะ คือผมลองเอา แปรงปัดๆดูแล้วนะครับเนาะเนี่ยตามซอกตามคราบมันก็มีร่องรอยการใช้นะพี่นะแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรนะพระยังไม่ได้สึกมากนะครับ ตามภาพพี่นะตามภาพนี้เลยนะครับรายการที่8นะฮะ พระลีลาหลวงปู่บุญนะพี่นะผมเอา400บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับ องค์นี้ก็เป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะเลี่ยมเหมือนเลี่ยมเลนนะฮะ เลี่ยมเลนสไตล์วินเทจนะครับ นี่ครับ กรอบสีชานะพี่นะสวยดีนะครับเนาะลองดูนะครับชมชอบจัดได้นะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่9เอาไป400บาทพอพี่นะฮะ เอาไป400นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ องค์นี้เป็นเหรียญนะฮะองค์นี้เป็นเหรียญนะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่9นะฮะ เขาบอกว่าเป็นเหรียญอะไรนะเนี่ยเหรียญระลึก สำหรับชาวนานะครับนี่ได้มาแบบนี้นะฮะ ได้มาแบบนี้นะครับ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ด้วยนะฮะ ก็ใครเป็นนะพี่นะใครเป็นใครเก็บสายนี้จัดได้จัดนะครับเนาะผมไม่เป็นจริงๆฮะเหรียญแบบนี้นะครับเนาะลองดูครับชมชอบจัดได้นะพี่นะเอาไป400พอพี่นะครับเอาไป400บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่11ครับ เหรียญครับผมนะอีกหนึ่งเหรียญฮะชิ้นนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้อดีนะพี่นะเหรียญนี้นะได้เนื้อดีได้หนานะครับเนี่ยมีเส้นโค้งเส้นขีดนะฮะ ขอบก็สวยนะครับเนาะเหรียญนี้ใช้ได้เลยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญเนื้อทองแดงนะครับปี07นะฮะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนะตามนี้นะฮะดูไม่ทันชมไม่ทันนะครับอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมอยากได้ภาพนิ่งๆนะครับทักมาพี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ รายการที่11นะครับนะเอาไป400พี่นะเอาไป400บาทพอครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่12ครับ ชิ้นนี้เป็นพระปิดตาฮะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นผมดูเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหลังนะฮะนี่ครับ มียันนะตรงหัวเข่านะพี่นะเป็นเส้นนูนนะครับแล้วก็เนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะพี่นะ ตามนี้เลยนะครับลองดูฮะชมชอบจัดได้นะครับ เอาไป400พอพี่นะฮะเอาไป400นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับ เหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสงฆ์นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปี05ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเป็นรุ่นแรกหรือรุ่น2เนาะผมได้มาแบบนี้นะฮะเป็นสายใต้นะพี่นะเป็นสายใต้นะครับเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะฮะ รายการที่13นะครับ ดูชมดูชอบจัดได้จัดนะพี่นะ ต่อเลยนะพี่นะหลุดนะครับนะเมื่อกี้นะฮะ ไปต่อนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับนะเจ้าฟ้าศาลาลอยนะพี่นะเอาไป400บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่14ครับ รายการนี้จะเป็น500บาทแล้วนะพี่เนาะ นี่ครับ องค์นี้เป็นหล่อพระปิดตานะพี่นะพระปิดตานะครับหลังนางกวักนะครับนี่ฮะ เหรียญหล่อพระปิดตาหลังนางกวักนะครับเนื้อนะครับผมดูนะผมดูเลยนะครับผมดูเป็นตะกั่วนะครับ ผมดูเป็นตะกั่วนะพี่นะเอาไม่เอา500ละเอาไป400พอพี่นะครับนะเอาไป400บาทพอนะครับ เก่านะพี่นะเก่ามากนะครับ เนี่ย ด้านหน้าปิดตาด้านหลังนางกวักนะครับศิลปะแบบนี้ผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมเลยพี่นะฮะผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมเลยนะครับน่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์หรือว่าตะกั่วรองบล็อกนะครับ เนี่ย เก่านะพี่นะ เนื้อหาสวยๆนะครับเนี่ยพิมพ์คมๆแบบนี้นะครับคือไอ้พิมพ์คมๆเนี่ยไม่แปลกนะพี่นะเพราะว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยมันอ่อนนะครับเวลาที่เขาจะหล่อพระหรือว่าพิมพ์พระนะครับเนาะบล็อกพระเนี่ยเขาก็จะเอาตะกั่วเนี่ยรองก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเนื้อตะกั่วมันอ่อนมันก็เลยทำให้พระเนี่ยดูคมดูสวยนะครับ ตามนี้ครับพี่นะไม่บิ้วมากนะฮะลองดูครับชมชอบจัดได้นะพี่นะเอาไป400บาทพอพี่นะฮะรายการที่14นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่15ครับ ที่ซูมออกแบบนี้เพราะว่ามันเป็นชุดแบบนี้ครับ คือชุดเนี้ยมันเป็นตะกรุด ถักเชือกนะครับซึ่งเขาคล้องอยู่ตัวในเนี้ยมันเป็นตะกรุดนะพี่นะแล้วก็มีลูกขั้นนะครับ แล้วก็มีตะกรุดดอกเล็กนะพี่นะแล้วก็มีเบี้ยอีก2ตัวนะครับนี่ เป็นเบี้ยห่วงคู่ตัวหนึ่งแล้วก็ห่วงเดี่ยวตัวหนึ่งผมได้มายกชุดแบบนี้เลย นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเอาให้พูดตรงๆอ่ะผมไม่รู้ที่หรอกนะฮะผมไม่รู้ที่เพราะว่า แบบนี้ผม พูดยากนะครับเนาะเพราะตะกรุดเขาถักเชือกมาเนี่ยมันเป็นเชือกใหม่นะครับแต่ว่าเขาเคาะในตัวดอกในเนี่ยผมไม่รู้ว่า คือตะกรุดหลวงพ่ออะไรนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อบางพื้นที่ก็ได้นะครับซึ่งทำให้ มันบอกยากนะพี่นะมันบอกยากนะฮะแล้วก็ตัวเบี้ยเนี่ยมี2ตัวเนี่ยเก่านะครับเป็นเบี้ยที่ น่าจะผ่านการลงรักแล้วก็ทาทองมานะครับ ทำให้ดูเก่าด้วยนะครับเนาะแบบมันก็เลยดูแบบเก่าดูสวยนะฮะ แบบนี้นะครับเนาะ ไอตัวเบี้ยเนี่ยเก่าละนะครับแต่ตัวตะกรุดกับเชือกเนี่ยมันเป็นเชือกใหม่นะครับอาจจะถักใหม่หรือเปล่าหรือว่าหลวงพ่ออะไรเอามาถักเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับขายไม่ทราบที่เลยนะพี่นะขายไม่ทราบที่เลยดูชอบจัดได้พี่เอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ <coughs> นี่ฮะ องค์นี้นี่หายากครับผมหายากแน่นอนนะเพราะนานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะครับเนาะ เป็น พระลือโขงนะครับ ฟังดีๆนะพี่นะเป็นพระลือโขงซุ้มนาคนะฮะพระลือโขงซุ้มนาคนะครับเนื้อเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับนี่เลย แล้วเก่าจริงพี่นะฮะองค์นี้เก่าจริงครับ แบบนี้ผมไม่ค่อยได้เจอนานแล้วนะฮะไม่ค่อยได้เจอนานแล้วนะครับ ตามนี้เลยพี่นะฮะแจ้งแล้วนะครับเนาะภาพเพิ่มเติมภาพชัดๆพี่ๆทักมาคุยกันได้นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่17ครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระผงครับผมเป็นพระผงพิมพ์พระประธานนะฮะพิมพ์พระประธานพระหรือว่าที่เขาเรียกกันพระสมเด็จวัดใต้นะพี่นะปี 2515 นะครับนี่ฮะ แห้งเก่าแล้วก็สวยนะครับ แห้งเก่าแล้วก็สวยนะพี่นะนี่เลย หลวงปู่ทิมเสกนะพี่นะพิมพ์พระชุดนี้นะครับนะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับรายการที่17นะฮะพระสมเด็จวัดใต้นะครับ2515นี่ฮะพี่ดูหน้าครับ เห็นไหมครับคมเลยพี่นะเม็ดตรงเม็ดตาติดหมดเลยนะฮะพระผงคมๆแห้งๆแบบนี้นะพี่นะดูให้ชอบนะครับดูชอบจัดได้พี่เอาไป500 บาทพอพี่นะฮะเอาไป500นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่18ครับ นี่ครับองค์นี้ก็ไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะฮะที่บอกว่าไม่ได้เห็นมานานมากเพราะว่า คือนานๆจะเจอแบบอย่างเงี้ยสวยแล้วก็รายละเอียดดีมากนะฮะองค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับนะพระกิ่งสมเด็จย่านะครับพระกิ่งสมเด็จย่าสร้างปี 2515 นะฮะพี่ดูเนื้อหาครับเนี่ยโลหะผสมนะพี่นะกระแสโลหะเนี่ยมันเห็นชัดเลยนะครับมีเกล็ดกระดี่มี เนี่ยเขาเรียกพวกผสมทองผสมเงินนะพี่เนาะพวกนี้มันก็จะมีแบบเนี้ยติดขึ้นมานะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งสมเด็จย่านะพี่นะปี 2515 นะครับ นี่ฮะ กิ่งเดิมนะพี่นะ อุดเดิมนะครับแล้วกิ่งยังดังอยู่นะฮะเนี่ยผมลองเขย่าแล้วเมื่อกี้นะยังได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอยู่นะครับ ตามนี้เลยพี่นะครับนะดูชอบจัดได้นะครับรายการที่18นะฮะเอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่19ครับใกล้จะหมดแล้วนะฮะ องค์นี้นะครับนะผมดูเป็นพระเชียงแสนนะพี่นะสิงห์2นะฮะ ขนาดบูชาตั้งบูชาได้นะพี่นะคล้องก็ได้แต่ว่าถ้าคล้องก็จะองค์ใหญ่นิดนึงนะครับเนื้อหาตามภาพพี่สำริดนะพี่นะแก่ทองนะครับ ออกเหลืองเลยนะเห็นไหมฮะ นี่ครับ คาบกุคาบอะไรที่คือเดิมๆเลยนะพี่นะแล้วพี่ดูหน้าครับสวยมากฮะ หน้าสวยมากนะครับ ลองดูครับพี่นะชมชอบจัดได้นะครับเอาไป500 บาทนะพี่นะรายการที่19นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่20ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญฮะ นี่ครับ เป็นเหรียญพ่อกั่นนะพี่นะเหรียญพ่อกั่นวัดพญาตนะครับ ตัวเหรียญด้านในนะฮะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับซึ่งไอ้ที่ว่ามันดำๆเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะพี่นะแต่ว่าผมได้มาแบบนี้แหละเขาเลี่ยมนะพี่นะอันนี้คือเป็นเหรียญเลี่ยมนะแล้วก็ใส่ตลับนะครับ มาแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยผมได้มา2ชิ้นนะที่เป็นตลับสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปพร้อมตลับเลยนะพี่นะเอาวันนี้เอาไวๆเลยนะครับเอาไป500 บาทพอพี่นะฮะเอาไป500นะครับเนาะสวยๆแบบนี้นะครับเนี่ยมาพร้อมตลับเลยนะฮะรายการที่20นะครับนะ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่21ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับองค์นี้ก็กระแสเนื้อดีนะพี่นะเห็นไหมฮะมีคราบทองวิ่งนะครับ มีคราบทองวิ่งนะครับแล้วก็มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับ เป็นเลี่ยมนะพี่นะเนี่ยเลี่ยมใส่ตลับมานะฮะ ที่บอกว่าเป็นเลี่ยมเพราะว่ามันแกะออกมาแล้วก็ถ่ายรูปไม่ได้นะพี่นะเขาเลี่ยมแล้วก็ยัดตลับอีกทีหนึ่งนะครับ ตามนี้นะพี่นะถ่ายได้เฉพาะนอกกรอบแบบนี้แหละนะครับ ลองดูครับพี่นะชมชอบจัดได้ครับผมนะมาพร้อมเลี่ยมมาพร้อมตลับแบบนี้พร้อมคล้องพร้อมใช้พร้อมเก็บพร้อมสะสมเลยนะครับ รายการที่21นะครับนะเป็นรายการสุดท้ายด้วยนะฮะเอาไป500 บาทนะพี่นะ ตามนี้นะครับเนาะจริงๆได้มาอีกชิ้นหนึ่งนี่ครับแต่ว่าอันเนี้ยใส่อยู่นะครับ <laughs> ก็เลยยังไม่อยากแบ่งไม่อยากขายนะครับเนาะใส่แล้วก็ชอบนะฮะเนี่ย ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นหินหรือไม่ก็เป็นหยกขุ่นนะพี่นะคือจริงๆไอ้พวกหยกขุ่นพวกนี้มันก็ราคามันไม่ได้สูงนะฮะแต่ผมใส่แล้วรู้สึกว่ามันชอบนะครับเนาะสวยดีนะฮะก็อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะหมดแล้วนะพี่นะชิ้นนี้วันนี้นะครับเนาะวันนี้มีของเท่านี้แล้วนะครับชมแล้วชอบนะฮะชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0919285535 นะฮะ 0919285535 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น LINE แอดนะครับก็แนะนำให้เป็น LINE แอดนะพี่เนาะเป็น @937gyicl นะครับ LINE แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนแล้วก็มีไว้ทั้งตอบเวลาพี่ๆทักมานะครับเนาะก็ผ่านแอดได้หมดนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ